ขอต้อนรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ กลับเข้าสู่ช่วงของเปิดบ้านสุขภาพดีค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะ ก็คงจะเคยรู้สึกเครียดนะคะ หรือกำลังรู้สึกเครียดกับภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะ หลายท่านอาจจะรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ปล่อยไว้ไม่ได้ค่ะ ต้องได้รับการดูแลนะคะ วันนี้อย่างที่บอกไปเราจะมาเจาะลึกกันนะคะ ถึงปัญหาความเครียดค่ะว่ามีกี่ระดับนะคะ แล้วก็ระดับไหนที่ต้องเฝ้าระวัง เพราะว่าอาจจะทำให้คนที่กำลังรู้สึกเครียดนั้นเนี่ยเกิดคิดสั้นได้ รวมทั้งเด็กๆในบ้านของเราล่ะคะ เครียดได้หรือเปล่า ถ้าได้จะป้องกันยังไง วันนี้ต้องขอต้อนรับนะคะ วิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับเรานะคะ นายแพทย์ณัฐวัฒน์งามสมุทรค่ะ ท่านเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นนะคะ โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชศรีนครินทร์นะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวถามคุณหมอก่อนเลยนะคะว่า
ครับ
ภาวะซึมเศร้ากับอาการเครียดเนี่ยค่ะคุณหมอจริงๆแล้วเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับ เอ่อ ก็มีความแตกต่างกันนะครับ เพราะจริงๆภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันเป็นลักษณะของความเครียดที่มันแก้ไขไม่ได้เป็นระยะเวลานาน
ค่ะ อืม ค่ะ
พอคนเราเครียดเนี่ยคนเราทุกคนมีความเครียดอยู่แล้ว
อือฮึ
อาจจะวันสองวันสามวันก็เครียดแล้วเราก็สามารถแก้ปัญหาไปได้
อืมค่ะ อืม
มันก็จะสามารถใช้ชีวิตดำเนินปกติแต่ถ้าเกิดบางคนเครียดไปเรื่อยๆจนเกินทางทางการแพทย์เนี่ยถ้าเกิดเรามีภาวะเครียด
ค่ะ อืม
มากจนถึงเกินสองอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ เกินสองอาทิตย์
เราจะวินิจฉัยว่าเป็นภาวะซึมเศร้า
อืม
นะครับทีนี้ภาวะซึมเศร้าคือยังไงบ้างก็คือนอนไม่หลับ
ค่ะ
เอ่อเบื่ออาหารอันนี้เป็นอาการเริ่มเริ่มที่เราจะเจอบ่อยๆนะครับแล้วก็เคยทำอะไรที่อย่างเช่นดูหนังแล้วสนุกก็ไม่สนุกแล้ว
อือฮึ ไม่สนุกแล้วอืม
เอ่อชีวิตเคยมีความหวังก็ไม่มีความหวังแล้ว
อืม
นะครับเคยอยากจะอยากชีวิตอยู่ต่อไปเรื่อยๆก็อาจจะอยากฆ่าตัวตายอย่างที่ข่าวหลายๆท่านได้ยินนะครับว่าช่วงนี้ภาวะน้ำท่วมทำให้หลายคนเครียดจนถึงขั้นอยากจะฆ่าตัวตายก็มี
อืม ค่ะ อือฮึค่ะ
ครับผม
ก็คือความเริ่มต้นจากความเครียดแล้วก็สะสมสะสมสะสมจนกลายเป็นภาวะซึมเศร้า
ความเครียดครับผม ภาวะซึมเศร้าใช่ครับ
ทีนี้ระดับของความเครียดค่ะคุณหมอจริงๆแล้วมันมันมันมีกี่ระดับคะกว่าที่จะสะสมไปจนถึง
ครับ <chuckles>
จุดสูงสุดที่อาจจะทำอะไรไม่คาดคิด
ครับ อ่าคือเราถ้าเกิดเราแบ่งง่ายๆก็คือเป็นของเป็นเครียดน้อยเครียดปานกลางแล้วก็เครียดมาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คือเครียดมากนี่คงเรียกว่าซึมเศร้าไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเครียดน้อยก็คืออาจจะแค่วันสองวันแป๊บๆอย่างเช่นเราอาจจะต้องต้องเจอน้ำท่วมเราต้องรีบหนีอะไรเงี้ยอาจจะเครียดนิดหน่อยแต่พอเราปลอดภัยเราก็ไม่เครียดแล้วแต่บางคนพอไปอยู่ในสถานที่ประสบภัยไปอยู่ในศูนย์พักพิงอาจจะแบบมีความเครียดต่อเนื่องอีกสักวันสองวันปรับตัวนิดหนึ่ง
ค่ะ อื ม อือฮึ ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
ก็จะเป็นเครียดปานกลางแต่ถ้าเกิดมันเริ่มมากขึ้นมากขึ้นอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็กลายเป็นภาวะซึมเศร้าได้
อือฮึ ค่ะ
ครับผม
อือฮึ
คืออยู่ที่ระยะเวลามากกว่าที่เราเป็น
ขึ้นอยู่กับระยะเวลา
ครับผม
ถ้าเราจะแบ่งระดับการสังเกตค่ะคุณหมอว่าอันเนี้ย น้อยๆ เขยิบมาเป็นปานกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เราจะสังเกตยังไงบ้างอะคะ
ครับ คือก็ต้องดูอาการนะครับโอเค
ค่ะ
บางคนเนี่ยถ้าเกิดบางทีเครียดแค่วันสองวัน แต่ว่าอาการมันรุนแรงเยอะ
อือฮึ
อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกัน
ค่ะ อืม
อย่างเช่น แยกตัวไปเลย ไม่กินข้าวกินปลาเลยทุกมื้อเลย ไม่อยากกินไม่อยากอะไร
ค่ะ
แล้วก็ใครชวนคุยชวนเล่นก็ไม่อยากคุยอยากเล่นด้วย แยกตัว
ค่ะ
จากเคยพูดเก่งบุคลิกก็เปลี่ยนไปนะครับนอนก็ไม่หลับ
อืม
ตื่นทั้งวันทั้งคืน อันนี้แสดงว่าอาการมันเริ่มหนักแล้ว
ค่ะ เริ่มแล้วอืม
เริ่มแล้ว เริ่มจะมีความเครียดสะสมเยอะขึ้น แล้วก็ต่อไปก็จะกลายเป็นภาวะซึมเศร้าได้
ค่ะ
คือบางคนอาจจะไม่ต้องถึง
อืม
สอง อาทิตย์ บางคนถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ยเยอะๆ
ค่ะ
ไม่กินไม่นอน ทุกอย่างอยากมีความ ทุกอย่างหมดความสิ้นหวัง เอ่อ สิ้นหวังไปหมดแล้วเนี่ย
อือฮึ
อาจจะเป็นแค่ไม่กี่วันก็เป็นภาวะซึมเศร้าได้เหมือนกัน
อืมก็อือฮึ
นะครับจริงๆความรุนแรงของอาการด้วย
ค่ะก็คือต้องสังเกตตัวเองด้วย
ครับ
แล้วก็คนรอบข้างอาจจะต้องแบบว่าช่วยกันนิดหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่จริงๆตัวเองอาจจะลืมมอง แต่บางทีคนรอบข้างอาจจะต้องช่วยได้ดู ช่วยดูกันนิดหนึ่ง เพราะบางทีตัวเองก็อาจจะแบบไม่รู้หรอก หลายๆคนที่มาหาหมอไม่รู้ตัวบางทีเอ่อ
ไม่รู้ตัว อืม
ญาติพามาหรือคุณพ่อคุณแม่พามาบอกว่าไม่ได้เครียด
ค่ะ
แต่เราประเมินอาการคุยไปคุยมาเราก็รู้ว่าเขาเครียดแต่บางคนก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองเครียดเท่าไหร่
อืม
ต้องช่วยกันสังเกตนะครับ
ค่ะ ก็อาจจะไม่ ไม่ ไม่รู้ตัว เอ๊ะ ฉันก็ว่าฉันปกติสุขดี
ครับ ใช่ครับครับผม
ใช่ไหมแต่จริง ๆแล้วอาจจะแบบว่ามีภาวะนั้นอยู่นะคะ
ครับผม
ทีนี้มาถึงเด็ก ๆ บ้าง คุณหมอคะ เด็ก ๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วเขาเครียดได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
อ๋อเครียดได้ครับเด็กๆเนี่ยยิ่งมีความเครียดได้ง่ายด้วยซ้ำ
เครียดได้อืม อืม
เพราะว่าจริงๆเด็กเนี่ย คนเราถ้าเกิดเครียดนะครับ ถ้าเกิดเราย้อนไปเครียดส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากความไม่รู้
ไม่รู้ค่ะอือฮึ
ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับเราในอนาคต ไม่รู้จะมีอะไรมากระทบกับเราในจิตใจเราบ้าง
อืม
ถ้าเกิดผู้ใหญ่เรามีประสบการณ์เยอะ เราก็จะกลัวน้อยลง
ค่ะ อือฮึ
เด็กเขาไม่มีประสบการณ์ เขายังไม่เจอเจออะไรเนี่ย บางทีแค่จะไปโรงเรียนเด็กก็เครียดแล้ว ไปโรงเรียนใหม่ๆเด็กหลายคนจะร้องจะไม่อยากไปโรงเรียนนี่ก็เครียดแล้ว
อืม อือฮึๆ
เกิดภาวะเครียดขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้เด็กเครียดได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่นะครับ แต่เผอิญว่าเขาสามารถปรับตัว
อืม
เขาสามารถแก้ปัญหาอาจจะไปของเขาเองได้ตามวัยเนี่ย มันอาจจะง่ายกว่า
ค่ะ อือฮึ
ของผู้ใหญ่ที่หลายๆคนเป็นความเครียดเกิดขึ้น
อือฮึไม่น่าเชื่อว่าเด็ก ๆ ที่เห็นอะไรเป็นเรื่องสนุกไปเสียหมดก็เครียดได้เครียดง่ายกว่าอีกด้วยแล้วทีนี้ค่ะ
ครับ อ้าวเครียดได้ครับอันนี้เจอได้ใช่อ่าก็คือจริงๆมันจะเจอได้บ่อยๆเหมือนกัน
อืมแล้วอาการล่ะคะคุณหมอ
ครับ
อาการเขาจะแตกต่างจากผู้ใหญ่ไหมคะ?
เอ่อ ส่วนใหญ่เด็กๆเนี่ย ถ้าเกิดเอาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนนะครับ สักก่อน ห้า ขวบเนี่ยเขายังไม่สามารถสื่อเรื่องความเครียดได้เยอะ
อือฮึ อืม
อาการที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนผู้ใหญ่ที่บอกว่า เออ เหมือนกับเบื่ออาหารนอนไม่หลับแต่เขาอาจจะเป็นลักษณะอาการทางกาย
เบื่ออาหารค่ะ ค่ะ
นะครับ ที่หมอเจอบ่อยอย่างเช่นบางคนปวดท้องมาไม่ทราบสาเหตุเลย
อืม ค่ะ
บางคนบอกบ่นปวดท้องปวดหัวเนี่ย แต่ไปตรวจทางร่างกาย บางคนไปส่องกล้องไปเอ็กซเรย์ต่างๆ ก็ยังไม่เจอว่ามีปัญหาอะไร
ค่ะ
คุยไปคุยมาเออเจอจากภาวะเครียดได้เหมือนกัน หรือบางคนอาจจะเคยปัสสาวะรดที่นอนแล้วหายไปแล้ว
อืม ค่ะ
อยู่ดีปุ๊บมีความเครียดอะไรเกิดขึ้น ก็อาจจะมีภาวะปัสสาวะรดที่นอนกลับมาได้อีกก็ได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะครับเนี่ยคือเราดูอาการทางกายเป็นหลักในเด็กนะครับปวดหัวปวดท้องไม่ทราบสาเหตุ
อืม
หรือบางทีเคยดีๆอยู่ก็พฤติกรรมถดถอยลงไป
อืม
อย่างเช่นเคยตักข้าวกินเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้หมด
ค่ะ
อยู่ดีก็ไม่ยอมกินข้าวเองซะอย่างนั้น
อืม
ถึงจะตักไม่เป็นอ้อนแม่มากขึ้น อันนี้คือความเครียดที่เกิดขึ้นในตัวเด็ก
เหมือนกับ พฤติกรรมเหมือนจะถดถอยลง
ใช่ครับพฤติกรรมที่ถดถอยลงในพัฒนาการเคยดีๆอยู่แล้วถดถอยลงเนี่ยเกิดจากภาวะเครียดได้ที่เราเจอเป็นสาเหตุหนึ่ง
อืมค่ะ ค่ะคุณหมอ
ครับ
ทีนี้อันนี้คือเด็กที่แบบว่าโตขึ้นมาหน่อยถ้าเล็กกว่านั้นนะคะ
ครับ
อาจจะเป็นแบบ baby หรือเตาะแตะ
อืม
อันนี้เขาสามารถไหมคะ
อืมคือ baby หรือเตาะแตะเนี่ยสังเกตยากแต่เขาคงสังเกตจากการที่เขาร้องเพราะจริงๆหนังสือแม่เขาก็คงร้องแล้วอาจจะเหมือนกับว่าการนอนก็อาจจะนอนไม่ค่อยหลับโยเยเยอะขึ้นนะครับอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอาการที่เขารู้สึกกังวลหรือเครียดแหละ
สังเกตยากอือฮึ ร้อง ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
ก็ต้องหมั่นสังเกต
ครับ
นะคะ ทีนี้จากประสบการณ์การรักษาคนไข้ของคุณหมออะค่ะ ในผู้ป่วยที่มีความเครียดที่เป็นเด็กเนี่ยค่ะคุณหมอ อายุน้อยที่สุดเนี่ยค่ะ อายุเท่าไร แล้วก็สาเหตุที่เขาเครียดนี่มี
อืม
มีมาจากอะไรบ้างอะคะ
ครับ ส่วนใหญ่ที่หมอเจอบ่อยๆนะครับในเด็กที่เอาเล็กที่สุดเลยที่เจอว่ามาด้วยเรื่องเครียดที่มารักษานะครับก็มาสักสามขวบ
ค่ะ สาม ขวบอืม
ครับผมคือมาด้วยเรื่องเอ๊ะเด็กเคยช่วยเหลือตัวเองได้หมดแม่บอกว่าเอ๊ะทำไมหลังๆนี่ไม่ช่วยเหลือตัวเองอ้อนแม่มากขึ้นจากเคยอย่างที่อาจยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับคือเคยปัสสาวะรดที่นอนไม่เคยแล้วหายไปแล้ว
อืม
สองสาม เอ่อปีสองปีแล้วอยู่ดีปัสสาวะรดที่นอนกลับมาอีกนะครับอันนี้ที่เราจะเจอได้ก็คือพอซักไปซักมาบ่อยๆอย่างที่หมอแนะนำเมื่อกี้ก็คือพอไปโรงเรียนใหม่ๆสามขวบจะเริ่มเข้าเนอร์เซอรี่เข้าอนุบาลเข้าโรงเรียนแล้วเด็กก็จะรู้สึกกังวลเรื่องการปรับตัวเริ่มเครียดว่าจะเจอเพื่อนยังไงจะปรับตัวยังไง
ค่ะ ค่ะ
หรือบางทีคุณพ่อแม่อาจจะมีธุระเห็นว่าเด็กโตแล้วอาจจะไม่ได้เข้าดูแลเด็กใกล้ชิดเหมือนเดิมเด็กก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองไม่มีใครพึ่งพิงแล้วเขาก็จะเครียดได้เหมือนกัน
อือฮึ อืม ค่ะ
เนี่ยครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเจอ
อันนี้คือสิ่งที่คุณหมอได้เจอมา ทีนี้ผลกระทบต่อพัฒนาการค่ะคุณหมอ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเด็ก ๆ มีความเครียด อาจจะตั้งแต่เล็ก ๆ หรือถ้าเล็กมากอย่างที่คุณหมอบอกว่า baby เตาะแตะ อะไรเงี้ย อาจจะสังเกตได้ยาก
ครับ
สมมุติเกิดพ่อแม่ไม่ทราบ
ครับ
แล้ว อ่า เด็กก็เครียดสะสมไปอย่างงั้น จะมีผลต่อพัฒนาการเขายังไงบ้างคะคุณหมอ
อืม อ๋อหมอว่ามีมีเยอะเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเจอว่าพอคนเราเครียดงานตัวเราเองคุณพ่อแม่เราสังเกตเวลาเราเครียดเนี่ยการรับรู้หรือว่าการเรียนรู้ต่างๆในสิ่งแวดล้อมมันจะน้อยลงพอเราเครียดปุ๊บเราจะปิด
อือฮึ อืม
shutdown ตัวเองแล้ว
ค่ะ
เด็กก็เหมือนกันพอเราเขา shutdown ตัวเองเนี่ยเขาปิดกั้นตัวเองการเรียนรู้หรือการพัฒนาการมันก็จะถอยลงไปเรื่อยๆเหมือนเขาไม่รู้ว่าสังเกตต้องเล่นยังไงต้องเข้ากับเพื่อนยังไง
อือฮึ อือฮึค่ะ
เขาไม่รับรู้ว่าคุณครูสอนอะไรไปบ้างหรือคุณพ่อแม่สอนอะไรไปบ้างเนี่ยพัฒนาการก็ยิ่งถดถอยลงไปต้องยอมรับพัฒนาการเด็กเนี่ยมันต้องมาจากสิ่งแวดล้อมที่เป็นตัวกระตุ้นด้วย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีการกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมหรือเขาปิดตัวเองเนี่ยมันทำให้เขาพัฒนาการถดถอยลงไป
ค่ะ
ตอนคืออาจจะเหมือนกับทำให้เด็กเรียนรู้ได้ช้าทำให้เด็กมีพัฒนาการที่มัน
ค่ะ
ไอ คิว อาจจะไม่ค่อยดีนักนี่ภาวะเครียดตั้งแต่เล็กๆถ้าเกิดเรามองง่ายๆตัวอย่างที่เราเจอบ่อยๆนะครับก็คืออย่างเช่นอันนี้ยอมรับเด็กที่อยู่ในสถานสงเคราะห์
อืม ค่ะ ค่ะคุณ อือฮึ
คือต้องเลี้ยงดูกันเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับก็คือจะเจอว่าเขาก็ต้องเรียกร้องกินนมกินอะไรต่างๆก็เป็นภาวะเครียดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
การกินการอยู่ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นัก
อือฮึ
ก็จะเจอว่าพัฒนาการทางร่างกายอย่างถึงการเดินการวิ่งพวกนี้จะเร็วแต่พัฒนาการร่างกายเรียนรู้หรือการศึกษาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่อง ไอ คิว ค่อนข้าง พบได้บ่อยพอสมควร
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ แล้วนอกเหนือจากพัฒนาการด้านการเรียนรู้ด้านอื่น
ครับ
ๆ ล่ะคะคุณหมอมีผลกระทบยังไงบ้าง
เอ่อก็เหมือนกันคือการปรับตัวหรือการช่วยเหลือตัวเองก็จะมีปัญหาด้วยเพราะจริงพอเด็กทุกอย่างเหมือนกับทุกอย่างมันแย่แล้วพอคนเรามีความเครียดกังวลทุกอย่างจะมองในแง่ลบการมองโลกเขาจะเป็นในแง่ลบไปเจอเพื่อนเจออะไรเจอแกล้งเจอแหย่นิดหน่อยเขารู้สึกว่าเหมือนเป็นการชีวิตมันจะแบบอยู่ไม่ได้แล้ว
การปรับตัว อืม อือฮึ อื
ก็มีโอกาสที่จะฆ่าตัวตายมีโอกาสที่เขาจะเอ่อเกิดภาวะซึมเศร้าได้ค่อนข้างเยอะ
ม ค่ะเหมือนกับแม้กระทั่งเรื่องเล็ก
ครับ
ๆ ที่แบบน่าจะจัด น่าจะสามารถจัดการได้ ก็กลายเป็นแบบว่าไม่สามารถ
การแก้ปัญหาการตัดสินใจมันก็จะแย่ลงเพราะอย่างมันแบบมองโลกค่อนข้างจะลบไปแล้วทุกอย่างก็ดูแย่ไปหมด
อืมแย่ลง อืม กลายเป็นแบบว่ามองโลกในแง่ลบไป
ครับผม
นะคะ ทีนี้เมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่า สิ่งแวดล้อมเนี่ยมีความสำคัญต่อพัฒนาการของเด็ก ๆ ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งแวดล้อมของเราเต็มไปด้วยน้ำ
<chuckles>
จะทำยังไงดีคะคุณหมอ?
ครับ คือตอนนี้เอ่อเนื่องจากเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยเราคงไม่สามารถไปไปแก้มันให้มันกลับไม่มีเกิดขึ้นได้ที่ดีที่สุดคือเราต้องทำใจยอมรับมันนะครับว่าโอเคเราต้องเจอมัน
อืม อืม ค่ะ อือฮึ
สิ่งเราต้องอธิบายเด็กๆคือเราให้เขารู้ว่าอันนี้เป็นธรรมชาติเราเจอเอ่อเจอภัยพิบัติตรงนี้ปุ๊บสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะหายไป
ค่ะ
นะครับพอให้เขารู้สึกมั่นใจว่าเขาอยู่ในที่ปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดให้รู้สึกว่ามันปลอดภัยก่อน
อืม
ปลอดภัยในสถานที่ที่เขาอยู่ไม่รู้สึกว่าเอ้ยจะต้องเดี๋ยวอพยพแล้วอพยพอีกไม่ใช่เดี๋ยวว่าเอ้ยตกลงน้ำจะท่วมไม่ท่วมจะยังไงคือ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ให้อยู่ที่ปลอดภัยไว้ก่อนเด็กเขารู้สึกโอเคได้ระดับหนึ่งเขารู้สึกว่าเออทุกอย่างมันมันเริ่มมั่นคงปลอดภัยแล้วแล้วค่อยอธิบายว่าเออเดี๋ยวน้ำมันท่วมเสร็จเดี๋ยวน้ำมันลดแล้วเราก็กลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิมทุกอย่างก็จะกลับไปสู่สิ่งแวดล้อมเหมือนเดิม
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ได้อธิบายเด็กง่ายๆสั้นๆได้
อือฮึ คุณหมอพอมีเทคนิคการอธิบาย หรือว่าทำให้เด็ก ๆ เห็นภาพชัดไหมคะ เพราะว่าบางทีอธิ
ครับ
อพยพไปแล้วอะ อุ้มหอบจูงกันไป ไปอยู่ในที่ที่ไม่ใช่บ้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาจะเข้าใจได้ยังไงบ้างอะคะคุณหมอ?
ครับถ้าเกิดง่ายๆเราก็จะบอกว่าตอนนี้น้ำเข้ามาท่วมที่บ้านเราเราอยู่บ้านไม่ได้เห็นไหมน้ำมันเต็มไปหมดเลย
อืม อืม ค่ะ
เราก็ต้องหนีมาอยู่ที่อื่นก่อน เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอน้ำลดไปน้ำหายไปเราก็กลับไปอยู่บ้านเราได้เหมือนเดิมแค่นี้ครับที่บอกเด็กๆได้หรือบางทีอย่างที่เห็นตอนนี้มีสื่อหลายๆอันที่ทำเป็นการ์ตูนเป็นอะไรเยอะแยะเนี่ยบางอย่างที่คลิปในในช่วงต้นของรายการนะครับ
อืมอือฮึ อืม อือฮึ ที่เราดูกันค่ะ
ก็จะมีเป็นรูปปลาวาฬอะไรต่างๆผมคิดว่าอันนี้น่ารักมากแล้วก็อยากให้เด็กๆดูเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเข้าใจมากคือเออน้ำมันมาท่วมเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ อืม
น้ำมันไหลมาอย่างนี้นะมันมาเข้าท่วมบ้านได้
ค่ะ
ความเข้าใจก็จะดีขึ้นอันนี้เป็นสื่อที่เราช่วยกันได้
อือฮึ อือฮึ
นะครับแต่เราอธิบายพ่อแม่สั้นๆบอกว่าเออน้ำขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ลดไปแต่ว่าช่วงนี้น้ำมันอยู่อยู่ในบ้านเราเยอะเรายังอยู่ในบ้านไม่ได้ต้องมาอยู่ตรงอื่นก่อน
อืมก็อธิบายจากสิ่งที่เห็นได้จริงนะคะหรือว่าอาจจะมีสื่อที่ทำให้เด็กเข้าใจง่ายเนี่ยเข้ามาช่วยก็ได้
นะครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
และนี่ก็คือช่วงแรกของเรานะคะ ในเรื่องของความเครียดนะคะ ทั้งของคุณพ่อคุณแม่และก็เด็กๆด้วยนะคะ เรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดการความเครียดอยู่นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังคำแนะนำจากคุณหมอต่อเนื่องกัน ตอนนี้พักสักครู่เดียวค่ะ